ของกินบ่กินมันสิเน่า ของเก่าบ่เล่ามันสิลืม แม่นเนาะพี่น้อง เอาครับ ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าท่ง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำกะค้นหาพี่น้องเอ้ย ใจประสงค์เมืองแก้วกะดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำกะค้นหาซะแล้วพี่น้อง ครับผม กราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้ถ้ารับชมรับฟัง ฟังเสียงพ่อใหญ่มหาเฒ่าๆ คนเก่าก็มาแล้วครับผมพี่น้อง อันนี้ถ่ายหยังให้เบิ่งว่าตินี่ ถ่ายตุ้มตอนครับผมพี่น้อง หลายคนถามหาว่ามันเฮ็ดเป็นบ่ว่าซั่นนะ ไอ้ตุ้มตอกตุ้มตอนว่าซั่นนะ ไอ้ตุ้มทาบกิ่งเนาะพี่น้อง เสริมราก เอาไว้ถ้าให้ลูกค้า บางคนก็ว่ามันเฮ็ดเป็นบ่ มันเอามาขายนี่ว่าซั่นนะ ฮากนี่เพื่อเอาสั่งไปแล้วเทื่อละหลายๆ นี่มันเฮ็ดเป็นบ่ มันเฮ็ดได้บ่ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซั่นล่ะครับผม เพิ่นก็ถามมา เพิ่นก็เลย เอ้า คลิปนี้ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งครับผมพี่น้อง พู้นน่ะ อยู่เทิงต้นน่ะก็เต็มอยู่ สำบายใจได้ครับ เอฟซีผู้ที่สั่ง หรือผู้บ่ทันสั่งเนาะครับ อยากสั่งก็สั่งเด้อพี่น้องเอ้ย ราคาก็ส่ำเก่านั่นละ ส่ำเคยขายให้กัน อย่างปีที่แล้วนะครับพี่น้อง โอ้ ก็ได้บ่หลายดอก ได้บ่หลายบ่น้อยครับพี่น้อง ก็ได้ 100 กว่างา สำหรับสวนน้อยๆ เนาะครับ ผู้ฮู้จักเฮ็ด ปีนี้ก็เจ้าเก่าก็มาอีกแล้วครับผม ปีนี้ก็บ่ขาดดอกครับผม จัก 150 ก็สิได้อยู่แล้ววะ สวนเก่าก็มาครับผม สวนเก่าก็มาเด้อพี่น้อง ถ้าเอาเด้อครับ นี่ของแท้ 100 เปอร์เซ็นต์ ออกจากสวนนี่รับรองได้ครับผม 100 เปอร์เซ็นต์ครับผม งามเมืองย่า รับประกันคุณภาพ เฮ็ดไว้หลายครับพี่น้อง ปีนี้ มันมีให้เบิ่งให้เซา มันมีพอมาเป็นกำลังใจเนาะครับ พอได้เฮ็ด นี่แหละครับ พาเบิ่งตุ้มตอนครับ เพิ่นผู้ลางคนก็ว่ามันซื้อมาบ่ มันคือเอาไปขายจั่งซั่นจั่งซี้เนาะ มันคือสิขายแพงแท้ว่าซั่นว่า แพงบ่แพง ราคาสวนก็ส่ำนี้เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ของสวนนี่ ของสวนอื่นบ่ฮู้คือกันล่ะ <laughs> หลังจากเบิ่งตุ้มตอนแล้วครับพี่น้อง ผมสิพาย่างไปเบิ่งเขาจักคราว ผมสิพาย่างไปเบิ่งเขาว่ามันสิเป็นแบบใด มันสิงามบ่งาม มันสิขี้ร้ายบ่ขี้ร้าย คันขี้ร้ายก็ขอกินนำแหน่เด้อพี่น้อง เขาก็ได้ คันว่างามก็จั่งว่างามเนาะครับ พุ้นน่ะ โอ้ย ตุ้มตอนอยู่สูงพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้หลายเติบอยู่ครับ นี่ ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับผมนี่ อันนี้ตัวใหม่ออกมา ครับ นี่ตุ้มตอนเห็นบ่ โอ้ หลายนะครับ พุ้น เขาทั้งเขาทั้งป่าหญ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง เขา ฝนตกมื้อวานนะครับผม น้ำท่วมครับ เบิ่งน้ำในสาพี่น้องพุ้นน่ะ เต็มหม้อกวาก โอ้ อันนี้ต้นบักยางเคียเด้อพี่น้องเด้อ ยางเคีย ยางป่า เบิ่งครับพุ้นน่ะ เบิ่งเขาเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ จักมันสิได้กินบ่ดอกปีนี้ก็ได้ เห็นบ่พุ้นน่ะ เสียเนาะพี่น้องเนาะ ป่าเขาป่าน้ำ สำหรับปีนี้พี่น้อง จักสิได้กินส่ำใด เบิ่งเอา อีกฝั่งหนึ่งนะครับพุ้น เขาอีเตี้ยของเพิ่นน่ะ ป่าหญ้าหลายๆ พุ้นนะครับพุ้นน่ะ <laughs> เอ้ย เอานี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งเขาเด้อ งามบ่งามเบิ่งเอา ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ป่าเขาปีนี้ ปุ๋ยก็บ่มีใส่ เอา โอ้ย ให้เบิ่งส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง เอ้า สำหรับนี่ลูกชายมันสิมาตามเอาโทรศัพท์แล้วครับผม มันบ่มีอุปกรณ์ถ่าย เนี่ยมันสิมานำเอาโทรศัพท์ไปเล่นแล้วครับพี่น้อง เอาจังใดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ สำหรับเอฟซีผู้สั่ง สำหรับผู้ที่สั่งพันธุ์บักม่วง รับประกันคุณภาพได้ครับว่าออกจากสวนนี่ 100 เปอร์เซ็นต์ ได้ของแท้แน่นอนครับผม เอา จังใดกะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับผมขอกราบสวัสดีครับ